พระองค์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนสยามธุรกิจในพระอุปถัมภ์
เหลือครึ่งเหลืออีกสาม
วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีทรงพระกรุณาโปรดให้หม่อมหลวงจารุวัฒนาชินธรรมมิตรเป็นผู้แทนพระองค์ในการมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนสยามธุรกิจในพระอุปถัมภ์ประจำปีการศึกษา
แต่ละฮะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ณ โรงแรมอินทรารีเจนท์โดยมีผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพและหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงรับประกาศนียบัตรทั้งสิ้น สี่ร้อยห้าสิบสี่ คน พร้อมกันนี้ได้มอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนนักศึกษาที่มีผลการเรียนดีความประพฤติดีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ด้วย โรงเรียนสยามธุรกิจในพระอุปถัมภ์จัดการศึกษาในระดับอาชีวศึกษาทั้งการศึกษาในระบบและนอกระบบเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้เรียนนอกจากนี้ยังมีส่วนในการพัฒนาวิชาการแก่สังคมและชุมชนต่างๆสร้างพัฒนารากฐานการศึกษาไทยรวมทั้งเพิ่มศักยภาพและขยายโอกาสทางการศึกษาให้แก่เยาวชนและประชาชนด้วย
ใคร reset บอกกู งานกูเอง
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้า
พระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีโปรดให้ผู้แทนพระองค์เป็นประธานมอบประกาศนียบัตรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ของโรงเรียนสยามธุรกิจในพระอุปถัมภ์ วันนี้สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีโปรดให้หม่อมหลวงจารุวัฒนาชยธรรมมิตรเป็นผู้แทนพระองค์ในการมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ของโรงเรียนสยามธุรกิจในพระอุปถัมภ์ณ ห้องมรกตแกรนด์บอลรูมโรงแรมอินทรารีเจนท์โดยมีผู้สำเร็จการศึกษารวมทั้งสิ้น ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คน ประกอบด้วยผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงและมอบทุนการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ด้วยโรงเรียนสยามธุรกิจในพระอุปถัมภ์ได้ให้ความสำคัญในการพัฒนาผู้เรียนทั้งทางด้านร่างกายจิตใจและสังคมให้เป็นเยาวชนที่มีคุณธรรมจริยธรรมตามวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทยทั้งทางด้านการศึกษาและโรงเรียนให้ผู้เรียนมีความพร้อมสู่โลกของการทำงานด้วย พระเจ้า
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาวันนี้สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีทรงพระกรุณาโปรดให้หม่อมหลวงจารุวัฒนาชินธรรมนิตเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังห้องมรกตแกรนด์บอลรูมโรงแรมอินทรารีเจนต์ในพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนสยามธุรกิจในพระอุปถัมภ์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อย ห้าสิบสอง โดยมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพและประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงรวม สี่ร้อยห้าสิบสี่ ราย โรงเรียนสยามธุรกิจในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีก่อตั้งขึ้นปี สองพันห้าร้อยเจ็ด เพื่อผลิตบุคลากรด้านการโรงแรมและการท่องเที่ยวปัจจุบันเปิดสอนในหลักสูตรภาคปกติภาคสมทบและภาคภาษาอังกฤษในสาขาต่างๆอาทิการบัญชีการโรงแรมการตลาดคอมพิวเตอร์ธุรกิจการจัดการธุรกิจท่องเที่ยวและการจัดการทรัพยากรมนุษย์
ค่ะวันนี้สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีโปรดให้หม่อมหลวงจารุวัฒน์วัฒนาชิยธรรมิตรนะคะเป็นผู้แทนพระองค์ในการมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ของโรงเรียนสยามธุรกิจในพระอุปถัมภ์ณห้องมรกตแกรนด์บอลรูมโรงแรมอินทรารีเจนต์โดยมีผู้สำเร็จการศึกษารวมทั้งสิ้น ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คนประกอบด้วยผู้สำเร็จการศึกษาจาก ระดับหลักสูตรประกาศนียบัตรจำนวน สองร้อยหก คน และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงจำนวน สี่ร้อยห้าสิบสี่ คน และมอบทุนการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ด้วย โรงเรียนสยามธุรกิจในพระอุปถัมภ์ได้ให้ความสำคัญในการพัฒนาผู้เรียนทั้งทางด้านร่างกายจิตใจและสังคม
ข่าววันนั้นนะ
ให้เป็นเยาวชนที่มีคุณธรรมจริยธรรมทางวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทยทางด้านการศึกษาได้มุ่งเน้นผู้เรียน
เขาถ่ายแต่ต้นต้นคนว่ะ
มีความพร้อมสู่โลกของการทำงาน
เออ ช่องเก้าอย่าไปดูนะช่องเก้าอย่าไปดู
สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริการ
ช่องเก้าอย่าไปดู แม่งไม่มี